สวัสดีค่ะเลเวอร์นะคะ เป็นพิธีกรรายการกันไว้ก่อนค่ะ อี พี นี้นะคะเราก็จะมาเตือนภัยการแพ้กัญชาในอาหาร หลังจากที่นโยบายกัญชาจากสารเสพติดเป็นสมุนไพรควบคุมทำให้มีผู้คนหันมาใช้และซื้อกันอย่างแพร่หลาย รวมไปถึงการใส่ลงในอาหาร แต่กลับกลายเป็นว่าพบผู้เสียชีวิตและได้รับอันตรายจากสารในกัญชา และวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาบอกอาการแพ้กัญชาในอาหาร ให้ทุกคนนะคะได้ระมัดระวังตัวและไปพบแพทย์ก่อนทันท่วงทีก่อนที่จะเกิดอันตรายค่ะ เป็นภัยร้ายใกล้ตัวใหม่ที่ไม่ควรมองข้าม เพราะร้านอาหารหลายๆร้านมีการนำกัญชามาเป็นส่วนประกอบในอาหาร บางคนก็อยากที่จะลอง บางคนก็ไม่ตั้งใจที่จะกิน แต่ทางร้านอาหารก็ไม่ได้มีการแจ้งว่าใส่กัญชา จะได้เห็นจากตามข่าวว่าการใส่กัญชาในอาหารนั้นทำให้ผู้บริโภคเกิดอันตรายมาแล้วหลายราย ดังนั้นเราจึงต้องสังเกตอาการของตนเอง หลังรับประทานอาหารด้วยว่ามีอาการแพ้กัญชาหรือไม่ และวันนี้เรามีเคสตัวอย่างของการแพ้อาหารในกัญชามาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ อาการแพ้กัญชาในอาหาร ง่วงนอนมากและรู้สึกอารมณ์แปรปรวน ปากแห้งคอแห้งกระหายน้ำ เวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน เหงื่อออกมากผิดปกติ ตัวสั่นไม่สามารถทรงตัวเวลาเดินได้ เริ่มพูดไม่ชัดหรือพูดไม่รู้เรื่อง รู้สึกกระวนกระวายวิตกกังวล หรือหวาดระแวงไม่มีสาเหตุ หูแว่ว เห็นภาพหลอน พูดคนเดียว หายใจไม่ค่อยสะดวก เจ็บหน้าอก หัวใจเต้นเร็วผิดปกติ และรัวผิดจังหวะ เป็นลมหมดสติ วิธีการแก้ไขและป้องกัน หากมีอาการแพ้ให้ดื่มน้ำเปล่าตามไปในปริมาณมากๆ หรือดื่มน้ำผึ้งมะนาว หากมึนเมา ให้บีบน้ำมะนาวครึ่งลูกผสมกับเกลือที่ปลายช้อนแล้วกิน หรือเคี้ยวพริกไทยแก้เมา หากวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน ให้ดื่มชาหรือขิง หรือชงรางจืด ดื่มวันละสามเวลา แก้อาการโคลงเคง และสำหรับเรื่องราวนะคะ ที่เราได้นำเสนอไปเกี่ยวกับการแพ้อาหารในกัญชา ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมทุกท่าน และวันนี้พวกเรารายการกันไว้ก่อนขอจบ อี พี หนึ่งแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องทางของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ